สวัสดีค่ะ เจอกับช่องรักเลขชาแนลนะคะ วันนี้จะมาบอกเลขล่างนะคะ 10 ล่างเดินดี เดินดียาวนานมาหลายงวด แต่มาลงให้แค่ 5-6 งวดนะคะ แล้วก็จะมาจับสูตรกับ หน่วยล่างเดินดีนะคะ หน่วยล่างนี้ก็เดินดีมายาวนาน เพิ่งผิดงวดที่ออก 06อะค่ะ แล้วก็ งวดที่แล้ว ผิดจากหลักหน่วย มาเป็นหลักสิบมาออกเป็น 5 แค่นั้นนะคะ แต่ก็สูตรนี้ ลองจับดูน่าจะเข้านะคะ ให้เพื่อนๆพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ก็สูตรก็จะใช้ 10 ล่างก็จะใช้หมื่นบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่าง บวก10ครั้งที่2แล้วก็บวกร้อยครั้งที่3บวก4คงที่นะคะ ได้เท่าไหร่ก็บวกอีก4แล้วก็บวกอีก1นะคะ5บวก4บวก2บวก0บวก1บวก0บวก4คงที่นะคะ5บวก4เท่ากับ9บวก2เท่ากับ11 1 11ตีเป็น1นะคะ1บวก1เท่ากับ2บวกอีก4คงที่เท่ากับ6นะคะ6เดินหน้าไป4แต้มเป็น0 0เดินหน้าไปอีก1แต้มเป็น1ได้เด่น6 0 1นะคะเลขที่ออกคือ06ถูกที่0หลัก10นะคะ ถูกที่0หลัก10นะคะ ต่อไป5 5บวก1เป็น6บวก2เป็น8บวก3เป็น11บวก5เป็น16บวกอีก4เป็น0นะคะ0บวก ไปอีก4แต้มก็ได้4บวกไปอีก1แต้มก็5ก็จะได้เด่น0 4 5นะคะ เลขที่ออก58ล่างค่ะ ถูกที่5หลัก10ต่อไป1บวก9เท่ากับ0บวก6เท่ากับ6บวก5เท่ากับ11บวกได้7เท่ากับ8 8บวก2เป็น0 0บวก4คงที่ได้4นะคะ ได้เด่น4เดินหน้าไปอีก4แต้มเป็น8 8เดินหน้าไปอีก1แต้มเป็น9ได้เด่น4 8 9เลขที่ออก92ถูกที่9หลัก10ค่ะ ตามนี้นะคะสูตรที่ขีดไว้นี่นะคะ6บวก0บวก7บวก9บวก8บวก2นี่นะคะ บวก4คงที่ก็ได้6บวก0บวก7เป็น13 13บวก9เป็น22 22บวก8เป็น30เป็น0นะคะ0บวก2เป็น2บวกอีก4เป็น6ได้เด่น6เดินหน้าไปอีก4แต้มเป็น0 0 0เดินหน้าอีก1แต้มเป็น1ได้เด่น6 0 1เลขที่ออกคือ6 1ถูกที่6หลัก10นะคะ8บวก1บวก7บวก6บวก4บวก0นะคะ ก็จะได้8บวก1เป็น9บวก7เป็น16บวกอีก6เป็น2นะคะ2บวกอีก4 2บวกอีก4เป็น6 6บวก4คงที่เป็น0ได้เด่น0เดินหน้าไปอีก4แต้มเป็น4เดินหน้า4เดินหน้าไปอีก1แต้มเป็น5ได้เด่น0 4 5เลขที่ออกคือ5 3ถูกที่5หลัก10นะคะ ก่อนหน้านั้นก็เข้าหายาวชุดนี้ยาวนะเป็น10 10 10กว่างวด ยาวค่ะชุดนี้สวยมาก ก็จริงๆเป็นชุดที่นั่นแล้วเขาก็ไปกระจายออกนะฮะ ถ้าโชคดีออกชุดนี้ก็ จะถูกนะคะ ก็ไม่ชัดปรับ ต่อไปจะใช้เด่นล่างนะคะเป็นหน่วยล่างนะคะ ใช้ร้อยบนบวก1สูตรที่อมตะ ร้อยบวก1แล้วก็เดินอีก2แต้มนะคะ สูตรนี้ก็เดินดีอยู่แต่ว่าเมื่องวดเนี้ยผิดงวดเดียวเนี่ยงวด06นะคะ ก่อนหน้านั้นก็จะเดินอยู่ เดินถึง10กว่างวดไม่ผิดนะคะเพิ่งจะผิดนี่ แล้วก็ชอบมาหลักหน่วย หลักหน่วยตลอดแต่ว่าพอมางวดที่ผ่านมาออกหลัก มาออกหลัก10นะคะ เห็นไหมคะ ก็เลยมาจับคู่กันนะคะอันนี้ชอบมาหลัก10อันนี้มาหลักหน่วยก็มาจับคู่กันหรือถ้าจะ ไม่ให้พลาดก็เล่นกลับไว้ตัวไหนที่เห็นว่าดับก็ตัดทิ้งไปก็ได้นะคะ สูตรนี้ก็จะใช้ร้อยบนบวกด้วย1แล้วก็เดินอีก2แต้มนะคะร้อยบนคือ6ร้อยบนคือ6บวกด้วย1นะคะก็เท่ากับ7 8 9นะคะเดินอีก2แต้ม7 8 9ออก06วันนี้ผิดงวดเดียวเนี่ยค่ะก่อนหน้านั้นก็ถูกตลอด แล้วก็มาผิดงวดนี้ ต่อไปร้อยบนคือ0บวกได้1ก็ได้1 2 3นะคะ เลขที่ออกล่างคือ02ก็ถูกที่2หลักหน่วยนะคะ ต่อไปหลักร้อยคือ1บวกด้วย1คงที่เป็น2เดินหน้าไปอีก2แต้มได้2 3 4นะคะเลขที่ออกล่างคือ9 2ถูกที่2หลักหน่วยนะคะ หลักร้อยคือ8หลักร้อยคือ8บวกด้วย1คงที่ เป็น9 9เดินหน้าไปอีก2แต้มได้901นะคะเลขที่ออกล่างคือ6 1ถูกที่1มาหลักหน่วยนะคะสังเกต ก่อนหน้านั้นก็เดินค่ะก่อนหน้านั้นก็จะเดินหลักหน่วย แล้วก็มางวดเนี้ยที่มาออกหลักสิบ แต่แอดคิดว่าน่าจะมาหลักหน่วยต่อนะคะถ้าสูตรเดินต่อนะคะแต่สูตรนี้มั่นใจอ่ะ ยังไงก็ต้องมาตัวหนึ่งอ่ะ5 6 7ยังไงก็ต้องมาค่ะ หลักร้อยคือ4นะคะ4บวกด้วย1ได้5เดินหน้าอีก2แต้มเป็น5 6 7เลขที่ออกคือ5 3อันนี้ผิดไปออกเป็นหลัก10จริงๆต้องมาหลักหน่วย ก็เพิ่งจะผิดอันนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นก็มาหน่วย ค่ะ ก็ หลักร้อยคือ4บวกด้วย1เท่ากับ5 5เดินหน้าไปอีก2แต้มได้5 6 7นะคะ เป็นหลัก ล่างเด่นล่างที่จะมาหน่วยล่างงวดถัดไปนะคะ เพื่อนพิจารณานะคะก่อนหน้านี้ก็เดินอยู่นะคะ สูตรนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็เดินยาวนานนะคะถ้าใครชอบคิดคำนวณก็ลองไปคำนวณดูนะคะ ใช้สูตรตามที่แอดเขียนไว้เลยค่ะ สูตรนี้เก็บไว้เลยนะคะ เอามาเล่นถึงงวดนี้ผิดงวดหน้าก็ไม่น่าผิดหามต้องมาค่ะ ก็เราก็มาจับนะคะ10ล่างได้156 10ล่างนะคะได้156นะคะ หน่วยล่างได้5 6 7ก็จะเห็นมีเบิ้ลและ2เบิ้ล เบิ้ลก็ถ้าไม่ชอบก็เล่นน้อยหน่อยก็ได้ นะคะจับคู่ได้ 15 16 17 55 56 57 65 66 67นะคะ ก็เล่นตามนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจจะกลับด้วยก็ได้นะคะ ตัวไหนถ้าคิดว่าหลักหน่วยไม่มา7มาหลัก10อะไรอย่างเงี้ย หลักหน่วยไม่มา5ก็เอา5ไปอยู่ข้างหน้าได้ เอา7ไปอยู่ข้างหน้าได้นะคะ ก็จะได้9ชุดตรงแล้วก็ถ้ากลับก็18ไม่ถึง18เพราะมีเบิ้ล2ชุด ก็จะ16ชุด ก็ไม่เยอะนะคะ ฝากล่างไว้อีกสักชุดหนึ่งนะคะไว้ให้เพื่อนๆพิจารณา แล้วเดี๋ยวคลิปใหม่แอดจะทำสรุปบนสรุปล่าง ก่อนวันหวยออกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ